pjy Gamer เสนอตอนเอลันดอร์ละทิ้งความเป็น carry หวนคืนสู่จอมขมังเวทให้เสียใจโดยลำโพงเอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pjy Gamer นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเอลันดอร์นะครับฮีโร่ที่ผมไม่ได้เล่นมานานมากๆแล้วนะครับและมาเล่นดีๆก็จับมาแหกตำราเรียบร้อยเลยนะครับผมวันนี้เราจะไม่ได้มาเล่นเอลันดอร์กันแบบปกตินะครับเราอยู่กันในซีรีส์อย่าฟ้องดอยนั่นเองนะครับผม EP ที่ 3 แล้วนะฮะวันนี้เราก็จะจับเอลันดอร์นะครับมาเล่นในตำแหน่งป่าเวทมนต์นั่นเองนะครับผมเป็นจอมขมังเวทกันไปนะครับวันนี้นะฮะ ซึ่งผมไปแบบว่าไป test damage มาแล้วนะครับเอ้ย มันก็พอที่จะแบบเล่นได้อยู่นะครับ
กี่ล้านฉันก็ไม่แลกก็ไม่แลกแลกกับเธอได้ที่ไหน
นี่ก็ยังมี damage อยู่จังหวะนี้เจอเพนด้วยนะครับตัวโกงแห่ง patch นี้ครับผมเจอพลังวิบวับไปหน่อยครับจังหวะนี้ ไปไหนล่ะจ้าเรียบร้อย first blood ครับโอเคครับจังหวะนี้ดาบเวทมนต์มาขายแล้วแต่ว่าฉันน่ะยังไม่ซื้อหรอกนะฉันซื้อสิ่งนี้ก่อน War Boots ยังไงล่ะเอามาตีไวก่อนนะฮะตอนนี้ถ้าเราออกดาบเวทฟาร์มนะครับจะยังไม่มีผลอะไรนะฮะ ฟาร์มไปก่อนครับตอนนี้ยังไม่เวล4เลยโอเคเวล4แล้วนะฮะตอนนี้เราก็จะมี ultimate นะครับที่ช่วยให้เรา stun ได้นะครับ เพนมาพอดีเลยขอ test ทดสอบหน่อยนะฮะจะไปไหนละจ้า stun ดักไว้หนึ่งครับแต่ว่าเราโดนป้อมยิงออกมาก่อนครับ วิบวับมายิง last shot ได้อย่างสวยงามครับทำไมเอลันดอร์คนนี้มัน last shot เก่งขนาดนี้ครับเนี่ย มันต้องเป็นเพราะว่าพลังแฝงของเราได้แน่เลยนะครับเพราะว่าเราไม่ใช่พลังแฝงธรรมดาทั่วไปนะครับวันนี้เรามากับ Holy Thunder นะครับก็เป็น <laughs> พลังแฝงสุดเกรียนนะครับสำหรับสายเวททั้งหลายนะฮะและในเมื่อเราเล่นเอลันดอร์เวทเราจะพลาดพลังแฝงนี้ไปได้ยังไงนะครับนี่เรียกว่าเกรียนยันพลังแฝงนะครับ แต่ว่าใครที่กำลังดูซีรีส์นี้อยู่นะครับซีรีส์อย่าฟ้องดอยนะครับก็คือเป็นซีรีส์แบบว่าอย่าหาทำด้วยนะครับผม ไม่ควรลอกเลียนแบบนะฮะ ถ้าเกิดว่าจะเล่นตามก็ไปเป็นทีมนะครับผมเรียบร้อยฮะได้มาอีก1 kill ครับจังหวะนี้2นาทีเท่านั้นนะครับเอลันดอร์เวทเราจัดไป4ศพแล้วนะครับเป็นอะไรที่หล่อเท่มากๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะ ต้องขอบคุณการ last shot อันแม่นยำของบุรุษที่ชื่อว่า pjy นะฮะ <laughs> โอเคฮะ ฟาร์มไปครับณจุดๆนี้ นิกเลือดครึ่งหลอดครับผม นี่ครับดูพลังเวทเราฮะนี่เอลันดอร์ก็ตีก็แบบมีพลังเวทอยู่แล้วนะครับโหตอนนี้ damage แดงนะครับ270 damage เวทล่อไป400แล้วครับผม ฟาร์มไหมครับสวัสดีฟอเรนติโน นี่ จับจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับ เพนมากลางครับ จริงๆแล้วเอลันดอร์เนี่ยก็แอบแพ้เพนอยู่นะฮะ ถ้าเกิดว่าอุ๊ย อะไรเนี่ย มีคนมาดักว่ะเฮ้ย มีคนมาขายแตงโม แตงโมแตงโมแตงโมอุ้ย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 บองหูอุ้ย stun มันเยอะเหลือเกินแล้วจะเอาใช่ไหมฮะเจอพลังวิบวับข้าไปหน่อยเรียบร้อย เฮ้ยบังอาจมาเวทป่ามหาเทพจอมขมังเวทอย่างข้าได้อย่างไรกันนะ ข้าจริง ตามไหมครับ ตอนนี้รู้สึกสิ่งที่ผมขาดไปก็คือการ regen เลือดนะครับดีนะที่ผมเอาพลังแฝง regen เลือดมานะฮะ ยังพอไหวอยู่ครับผมไป ฟาร์มต่อฮะ เพราะว่าการเล่นตำแหน่งป่าเนี่ยเลือดเราค่อนข้างที่จะลดลงเรื่อยๆนะครับจากการฟาร์มการไป gank นะครับถ้าเกิดว่าเรามีแบบว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นฮีโร่แบบว่ามี skill เด้งเลือดอย่างเช่นลิปโป้อย่างเช่นน้องอ้อยอะไรเงี้ยครับก็ทำให้การฟาร์มของเราราบรื่นนะฮะ นี่ แต่ถ้าเกิดว่าเล่น carry เนี่ยก็คือปกติเราก็จะมีแบบธนูฟาร์มนะแต่วันนี้เราไม่ได้ออกธนูฟาร์มนะครับก็จะแบบไม่ค่อยมี skill เด้งเลือดเท่าไหร่นะครับแต่ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวผม set item ไว้แล้วจะเป็นชิ้นที่4ชิ้นที่5มั้งนะครับ จังหวะนี้ได้มวยไหมเรียบร้อยครับผม สวยงามอร่ามแท้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาขายแตงโมอีกแล้วอ่ะ ฟาร์มไปครับ ฟลอเรนติโนยืนนิ่งๆครับเหมือนกำลังงง item ของเอเลนดอร์อยู่ฮะ <laughs> เหมือนกำลังเช็ค item แล้วเอ๊ะอะไรวะเอเลนดอร์มันออกของอะไรกันนะประมาณนี้นะครับเนี่ยเรียบร้อยครับตายฮะ งงไปงงมาตายครับฟลอเรนติโนเรานะฮะ นี่ โอเคครับตอนนี้เราได้ดาบแซดมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวชิ้นต่อไปเราจะออกเป็น item ที่แบบว่าสุดฮอตฮิตสำหรับนักเวทนะครับนั่นคือ Boomstick นั่นเองนะครับผมนะ Boomstick เนี่ยก็จะทำให้ skill 2ของเอเลนดอร์นะครับแรงขึ้นไปอีกนะครับนี่ skill 2เราเนี่ยจะแบบว่า <coughs> skill 2ของเอเลนดอร์นะครับก็จะแบบว่าปล่อยผีเสื้อออกมาอยู่บนรอบๆนะครับแล้วก็มี damage เวทด้วยนะฮะ นี่ครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะจริงๆแล้ว skill ของเอเลนดอร์เนี่ยเป็น damage เวทนะครับพอเราออก Boomstick เนี่ย skill ต่างๆก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับจังหวะนี้เขาขายแตงโมกับเราอีกแล้วฮะนี่นะครับจัดไปนะฮะ เฮ้ยทำไม skill ulti ของนายมาบ่อยจังเลยนะต้นไม้ เจอทีไรนี่เป็นแบบว่าแตงโมยัดหน้าทุกทีเลยนะครับ ผมเคยทำคลิปต้นไม้นะครับแล้วก็แบบ เป็นแตงโมนะครับผมเรียก skill ulti ว่าแตงโมนะครับมันเหมือนลูกแตงโมหล่นใส่หัวนะฮะ อร่อยกันเลยทีเดียวนะครับ ฟาร์มครับตอนนี้ ข้างล่างโอ้ เหมือนเกมเขาจะไล่บี้เรามาเรื่อยๆทุกทีทุกทีแล้วเนี่ยต้นเกมเรายังนำอยู่เลยตรงนี้ต้องมาปิดแล้วครับตรงนี้ต้องมาปิดแล้วซาต้าอย่าเพิ่งตายนะเพื่อนอย่าเพิ่งตายนะเพื่อน เรียบร้อยครับโอเคครับตอนนี้เราได้ item สุดพิเศษมาแล้วนะครับนั่นคือ Boomstick นั่นเองนะครับผมนะ บอกเลยว่า skill 2ของเรานี่จะแรงมากๆเลยนะฮะนี่ ฟาร์มไปก่อนครับตอนนี้เหมือนเพนมาครับเหมือนเพนมาเหมือนเพนมา อย่านะฮะอย่านะฮะอย่านะฮะโอเคครับเพนลงล่างครับ ฟาร์มไปก่อนครับหาเงินเยอะๆครับตอนนี้ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะฮะไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเพนมาด้วยเนี่ยโอ้ยเพนมาด้วยเนี่ยโอ้เยอะเกินมีทั้งมวยมีทั้งต้นไม้มีทั้งเพนตายก็ได้ ฉันจะเก็บความแค้นนี้ไว้แปรเปลี่ยนเป็นพลังเวทอันสุดทรงพลังไว้เจอกันนะฮะ ฟาร์มไปครับตอนนี้ ตอนนี้ damage เวทเราเยอะมากนะครับมีทั้งดาบแซด Boomstick นะครับผม item ชิ้นต่อไปก็จะออกเป็นฟาร์มชิ้นใหญ่นะครับ ฟาร์มป่าชิ้นใหญ่ก็จะมี damage เวทคล้ายๆอโพคาลิปอีกนะครับ skill ปุ๊บเอ้ยโหจังหวะนี้เพื่อนบวกครับ โอเคครับ solo queue ไปโดซาต้าครับณจุดๆนี้อุ้ย อุ้ยเพนโตโกงไอตัวโกง ไม่ไหนแล้วเรียบร้อยโอ้โหค่าเพนได้มา400ครับจังหวะนี้มาเจอแตงโมอีกแล้วเมื่อกี้เราก็เจอแตงโมอันนี้ก็แตงโมมาอีกแล้วโอ้โห มันเป็นอะไรกันเหรอวะเนี่ย เกมนี้ผมจะเจอแตงโมกี่รอบวะเนี่ย ใครที่แบบว่าเป็นแบบนักนับนะครับนักคณิตศาสตร์นะครับ <laughs> นักคณิตศาสตร์นักนับนะครับเป็นนักนับก็เป็นนักคณิตศาสตร์ได้เว้ยนะฮะช่วยนับให้หน่อยครับว่าเกมนี้นะครับเราเจอนะครับแตงโมกี่รอบนะครับผม ใครที่ตอบถูกก็รับไปเลยนะครับ1หัวใจนะครับเดี๋ยวผมจะไปแปะหัวใจเอาไว้ข้างล่างนะครับผม จะไปแปะหัวใจให้นะฮะคนที่ตอบถูกนะครับตอนนี้ผมนับในใจนี่น่าจะประมาณ3ก็4นะครับไม่3ก็4แล้วนะครับจังหวะนี้เพนมาอีกแล้วฮะวิบวับหนีก่อนครับ เรนดอร์ค่อนข้างแพ้ทางเพนอยู่นิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าจังหวะเพนมันแบบว่าชวบชวบแล้วแบบเรา ulti พลาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็อาจจะตายนะครับ แล้วก็ skill เพนเนี่ยเป็นประเภทล็อกเป้าด้วยนะครับ เอรันดอร์วิบวับหนีก็แบบว่าล็อกเป้าไปงัดข้างหลังเอรันดอร์ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะนะครับแต่ถ้าเอรันดอร์ skill ulti โดนนะครับเพนก็มีสิทธิ์แตกได้เหมือนกันนะครับผม ตรงนี้มาฟาร์มก่อนฮะ ตรงกลางมีการบุกป้อมครับปล่อยคาเฟนี่เล่นไปก่อนครับนี่คาเฟนี่ตีป้อมได้เปล่าเพื่อน ไม่ได้โอเคครับเขายืนค้ำสูงครับแตงโมมาอีกหนึ่งครับจังหวะนี้อุ้ยเพนมาเพนมาเอาหน่อยว่าเพื่อนมีตันมาเพื่อนโอ้ยโอเคถอยก็ได้ฮะ แต่จริงๆเมื่อกี้ถ้าฟอร์เรนตันซะหน่อยเนี่ยผมว่าอาจจะแตกได้เลยนะครับสำหรับเพนนะ ตรงนี้ครับ วิบวับกลับก่อนครับ skill 2ทิ้งไว้แล้ว skill 1ไปเราสามารถวิบวับกลับมาแบบไกลๆได้นะใช้สำหรับการแบบไปตอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าการเข้าป้อมนะฮะจะได้ออกมาได้ไกลๆนะข้างบนมีมวย กำลังจะบอกว่าข้างบนมีมวยเจอนี่อีกแล้วครั้งรอบนี้ไม่มี ulti ละจ้าเรียบร้อย เจอ step วิบวับไปหนึ่งนะเรียบร้อยฮะเก็บ2ฮะจังหวะนี้ โอเคครับ นี่ โอเคครับ item ชิ้นต่อไปของเราจะเป็นเจาะเกราะขนนกนะครับนี่ เกมนี้ผมเลือกออกเป็น The Beast 1ชิ้นด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความลับของ The Beast นะครับแบบ คือ50 คน 50% ของผู้เล่นนะครับรู้นะครับอีก 50% เนี่ยไม่ค่อยรู้กันนะครับก็คือ The Beast เนี่ยมีพลังของเวทแวมไพร์ด้วยนะครับนอกจากจะดูดเลือดกายภาพ 25% แล้วเนี่ยยังดูดเลือดเวทแวมไพร์อีก 25% นะครับเพราะงั้นเนี่ยเหมาะกับการที่เราเล่นแบบฮีโร่แบบไฮบริดแบบกึ่งเวทกึ่ง damage กายภาพแบบนี้นะครับที่ผมเล่นเอเลนดอร์เกมนี้อยู่เนี่ยเป็นแบบว่าจริงๆแล้วเป็นสายกึ่งมี damage กายภาพกึ่งมี damage เวทนะครับผม เราจะมี damage ทั้งสีแดงแล้วก็สีม่วงนะฮะเพียงแต่ว่าพอออกของ full เวทแบบนี้ damage สีม่วงก็อาจจะเยอะกว่านะครับผมนี่ มีแบบ damage จาก Apocalypse นะครับ Apocalypse ดาบฟาร์มนะครับ900จาก Boomstick 500 600 ประมาณนี้นะครับนี่ ไอ้ส่วนที่ damage สีม่วงเนี่ยเราก็จะได้ดูดเลือดจาก Boomstick เอ้ย <laughs> จากอะไรวะผมมึนแล้วจาก The Beast ด้วยนะครับผม สมองไปหมดแล้วฮะตอนนี้นะครับมึนจัดนะฮะจังหวะนี้ฉีกขวามาก่อนครับอู้โผล่ซ้ายเยอะมากโอ้โหแตกครับผมฟอเรนติโนฮะ ตรงนี้เหมือนเขาจะบุกกลางเนี่ยผมว่าดักขวาไม่ได้ครับ position เพื่อนไม่พร้อมที่จะซ้อนเราเราควรจะต้องถอยฮะ เดี๋ยวมารอตรงนี้ดูครับอุ้ยเพื่อนโดนดึงเพื่อนโดนดึง ใจเย็นเพื่อน ค่อยๆเข้านะฮะโอ้โหแตงโมมาอีกแล้วนะฮะแตงโมมาอีกแล้วต่อสักหน่อยครับผม ดึงไปอีกหนึ่ง โอเค
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ครับพลิกล้างได้อยู่อุ้ยเพนมาเพนมาไม่ ตัวแตกแต่ไม่เป็นไรฮะได้ชุบตีมี่มาครับผมก็มาดิครับก็มาดิครับก็ได้อยู่นะผลักลงล่างสวปมาเรียบร้อยครับเหลือใครเหลือมวยเรียบร้อยครับแตกฮะ double kill มาตรงนี้เหลือแก๊กครับผมเหลือแก๊กตัวเดียวได้นะเนี่ยได้นะเนี่ย ต่อไปเรื่อยฮะไม่ต้องรีบครับผมเรามี buff แดงนะฮะเรียบร้อยฮะ เวลาเรามี buff แดงฝั่งตรงข้ามโดนเรายิงก็จะหนืดๆหน่อยนะฮะ ด้านขวามี มังกรเราครับตรงกลางมี creep 1ตัวครับเอ้ยอาจจะจบได้เนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวนะผมอาจจะต้องขายเจาะเกาะทิ้งออกเป็นนี่ครับตายเกิดครับโอเค แล้วถ้าผมเอาตัวแทงป้อมน่าจะตีจบได้เนี่ยนะครับเหลือแวนตัวเดียวเองแวนตัวเดียวเองครับ วิบวับตีป้อมครับสายเวทก็ตีป้อมแรงเรียบร้อยครับผมป้อมแตกอย่างรวดเร็วนะฮะ ต้มและก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัยขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่เอเลนดอร์คนนี้นั่นเองนะครับ damage 42.8% สกอร์เกมนี้ที่ kill 13 ตาย1 assist 10 MVP 14.4 ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับว่าอยากให้ทำซีรีส์นี้ตัวไหนเป็นตัวต่อไปนะครับที่จะมาละทิ้งความเป็นจุดๆๆหวนคืนสู่จุดๆๆนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ